เขาจะมามีวันนี้ได้
ครับผม
ทุกวันเนี่ยมันหลอกหลอนนะหญิงเล็กอ่ะโดยเฉพาะหญิงเล็ก แล้วชายใหญ่ก็ป้อแป้ แต่การที่หญิงเล็กที่เราได้ภาพไว้อ่ะที่ล้มอ่ะ
ครับ
แล้วเขาต่อสู้จะมีชีวิตรอดเนี่ย โอ้โห มันเห็นได้ว่าเขาเป็นหญิงใจเด็ดจริงๆนะทั้งชายใจเด็ดหญิงใจเด็ด สู้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดได้มาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนด้วยที่ช่วยกันประคองนะให้กำลังใจจนเราเลี้ยงช้างคู่นี้มามีวัน นี้ได้และได้เจริญเติบโตไปเป็น ของดีของประเทศนะฮะเป็นของมงคลประจำประเทศประจำประเทศชาติไปได้ ข้างหน้าเพื่อคนรุ่นหลัง นะจะได้
ครับผม
เชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ไปคือหญิงเล็ก
นี่ก็เป็นงานวันเกิดช้างแฝดครบรอบ1 ขวบนะครับ
เดี๋ยวก็ลอก ไม่ถึงนะ ไม่ก็ได้ ไม่ต้องไม้ก็ได้ เอาเริ่มเลย
นี่ครับบรรยากาศ
เป่าได้คอแต่เป่าเลย
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ช้างแฝดอยุธยาครบรอบ1 ขวบครับทุกคน
ที่เหลือไม่แบ่งคนเป็นมงคล
อ่ะตู้ดีเลยครับทุกคน
ขอเสียงสาวอยุธยาที่ยังไม่มีผัวหน่อย
โอ้โห
นี่ครับวันนี้ที่ปางช้างในประเทศของคุณลายทองเหรียญครับคุณตู้โชว์สเต็ปหน่อยวันนี้นี่นะครับ นักเต้นไร้กระดูกนะครับตู้ดิเรกอมาตยกุล
ขอบคุณนะคะ ทานอาหารทานขนมกัน ตามอัธยาศัยขอบคุณค่ะ
ทุกท่านครับเรามีกติกาท่านต้องไปหยิบเค้กแล้วไปถ่ายรูปกับหัวใจแล้วก็ไปเซลฟี่กับน้องแฝดพี่บอยพ่อบอยแม่นีนะครับใครจะติ๊บพ่อบอยแม่นีวันนี้360 วันพ่อบอยแม่นีเลี้ยงน้องแฝดมาจนรอดขออนุญาตนั่งตรงนี้
สวัสดีคุณไพวันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มา
โอ้ FC ติ๊บคนละ100อย่าลืมพิธีกรด้วย
ช้างแฝดนะครับคุณไพรวันแล้วก็แฝด
ทุกท่านครับ มารับเค้กตรงอาจารย์ขาวแล้วไปถ่ายรูปกับหัวใจเป็นหมู่คณะแล้วไปเซลฟี่กับน้องแฝดแล้วมารับประทานอาหาร แบงค์ร้อยมาแล้วเหลือแบงค์50แล้วก็เดี๋ยวแบงค์พันจากคุณล่มทองใสแต่แบงค์เดียวนะแจกทั้งหมู่บ้าน ทุกท่านครับมารับเค้ก take photo ขอบคุณทีมสุพรรณบุรีครับพี่น้องขอบคุณทีมที่เจ็ด take photo คุณฮะนิมนต์พระอาจารย์นั่งก่อนครับจะนั่งด้วยกันนะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานนะครับทุกคน นี่นะฮะเป่าเค้กเสร็จแล้ว
Yeah, welcome everybody FC ทุกท่านครับที่สนับสนุน
ก็มีแม่ๆมาให้กำลังใจ
น้องลูกหลานยกไปเลยลูกยกไปเลยไปถ่ายรูปหัวใจ ไอ้พี่ยาเราเอาช้างไปยืนตรงแค่นมตัวหนึ่งได้ไหม คู่ต่อยอ่ะเอาดึงแค่นม FC ที่เอามาเล่านมนั่นพี่ยาช้างไว้ขวามือเงี้ยแล้วพี่ต่อยกับพี่อีก็ได้ ยืนซ้ายขวาขยับนมออกมาขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนเอ่ยนามไม่ทันเพราะรายชื่อหายมืดขยับแค่แล้วช้างไปยืนตรงนั้นซ้ายขวาสวยเลยโค้งไปยืนก็ได้ที่ไป โค้งไปยืนซ้ายขวาทุกท่านขอถ่ายรูปกับหัวใจชบาแก้วหน้ากล้วยแล้วเดี๋ยวไปเซลฟี่กับน้องแฝดขอบคุณพี่น้องสุพรรณบุรีครับสวัสดีท่านนายกด้วย ขอบคุณลูกหลานเอาไปลูกหลานฝรั่งทุกท่าน FC ทุกคุณมาจากบุรีมารับเค้ก ขอเลยวันนี้จะถ่ายรูปกับหัวใจแล้วไปลงแชร์แล้วกดไลค์กดแชร์เข้าไป พูดไม่ถูกเลย เริ่มแก่ ขอบคุณมานาสตอรี่ที่มาถ่ายให้เกิดขอบคุณสถานีข่าว ATV ขอบคุณแม่ๆจากกาชาดวันนี้หมดไปอีกหลายพัน เลี้ยงอาหารขอบคุณนักศึกษาจากม.เกษตรลูก ช่วยครูลูก มีความเมตตาจากพระอาจารย์กับพี่น้องสุพรรณนำอาหารมาหลายตันแล้วครับท่านมาเลี้ยงช้างวันนี้เดี๋ยวจะให้เลี้ยง พอดีอย่างนี้ครับพี่บอยกับพี่เล็กกับพี่ดีเขาบอกอย่าเพิ่งเลี้ยงทำพิธีเต็มที่มันก็เลยธรรมชาติแค่นี้อะไร สวยนะสวยนะตอนนี้เป็นผมนะแม่พี่เอ๋ขอบคุณมากเลยแม่น้ำผึ้งสวยไปตัดต้นเก่ารักมาจากกาญจนบุรีวันนี้ในนามของคุณโลกกำนันไกลขอบคุณทุกท่านแล้วต้องถ่ายรูปแล้วไปลงโพสต์ แล้วเล่าให้เราฟังหน่อยว่าท่านทำอะไรกับช้างแฝดบ้าง
เสียงได้ยินใช่ไหมครับ
และผมทอง ลูกหลานที่ลูกถ่ายรูปหัวใจแล้วไปเซลฟี่ขอบคุณท่านนายก เอ่ยนามท่านเป็นโค้ช
เดี๋ยวครับ หญิงเล็กชายใหญ่นะฮะ ตัวโตโตนะฮะเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็เปิดให้เข้า นะฮะเมื่อเช้าเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปจับแล้วนะฮะ เข้าไปทักทายกันแล้ว แอดว่าไม้หญิงเล็กดูโตกว่าชายใหญ่นี่ชายใหญ่เหมือนจะเกรงหญิงเล็กไม่กล้าเล่นแรง ใช่ครับช่วงนี้ชายใหญ่ไม่กล้าเล่นแรง เกรงหญิงเล็กแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะข่มนะ จะข่มจะแบบ น้อง น้องแรง ม้าไม่งั้นหญิงเอาคืนแบบดุดันใช่ฮะ ก่อแก่กับเขาใส่เลยนะหญิงเล็กเนี่ยเล่นแรงด้วยหญิงเล็กเนี่ยเวลาเอาคืนเนี่ยเจ็บเลยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะไปกอกแกะ หญิงเล็กรู้สึกว่าจะหงุดหงิดมั้ง โอ้โหดังปั้งนะฮะ <laughs> ชายใหญ่ร้องจากเลยแม่วิ่งปั๊บเลยนะฮะเข้าไปห้ามนะ แม่นี่ทันแม่ในไวมาก ได้ยินเสียงลูกร้องนะปั๊บเนี่ยแม่ปั๊บนะดึงเอางวงดึงหญิงเล็กออกนะ เพราะว่า ตัวเริ่มโตเท่ากันแล้วนะครับ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ6 เดือนแรก7 เดือนแรกเนี่ยโอ้โหนะหญิงเล็กเนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์ของชายใหญ่เลย นะฮะทั้งโดดคว่ำนะครับ โดดคว่ำนะ แกล้งสารพัดนะฮะ หญิงเล็กก็ทนทนทนนะ แต่หลังจากนั้นนะครับ10 เดือนที่ เข้ามาเนี่ยไซส์เริ่มเท่ากัน นะครับไซส์เริ่มเท่ากันเนี่ยนะก็ทำให้ชายใหญ่เนี่ยเกรงๆนะครับเกรงๆนะฮะมีครั้งหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด ชายใหญ่กำลังคว่ำอยู่รู้สึกว่าจะเป็นช่วงวันลอยกระทง เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมั้ง กำลังคว่ำอยู่นะครับ คว่ำหญิงเล็กหญิงเล็กเหวี่ยงทีเดียวหงายท้องร้องแจ๊กนะ โอ้นะ วันนั้น นะฮะก็ถือว่าหลายคนตกใจ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่แล้วนะครับไม่กล้าที่จะตอแยแล้วนะฮะ คือถ้าเล่นมันจะเล่นช่วงที่เขาอาบน้ำ น้องก็
ปัตตวาสัพเพเต
แข็งแรงแล้วก็เติบโต
ทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุขอให้ข้าพเจ้า
เป็นหนุ่มเป็นสาว ครบรอบ1 ขวบแล้วนะฮะ
จงเป็นผู้มีอายุยืนอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก
ซึ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับ FC
ยสวัตโกพนวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก
นะครับที่ติดตามข่าวให้กำลังใจ วันนี้ได้เดินทางมาให้กำลังใจมาร่วมอวยพร
โหตุสัพพทาทุกโรคพยาเวลาโสกาสัพพิจุปัตตวาเนกา
วันเกิดให้กับ ชายใหญ่หญิงเล็กแห่งอยุธยา
อันตรายาปิวินาสันตุเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสติภยัง
ซึ่งเป็นช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลกนะครับ
สุขังพลังสิริยาวขอให้หมดข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัยรวยเถิน
อาอิจิตตังปียังมามะปู่คนไหลมาข้าวของไหลมาเงินทองไหลมานาคาลิติ อาอิจิตตังปียังมามะปู่คนไหลมาข้าวของไหลมาเงินทองไหลมานาคาลิติ ขอให้ข้าพเจ้าสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตตลายาสัพเพเตปัตตวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศตุอาหมดความมาตกหมดลงมันไปรวยเถิดนี่
ครับเมตตาบุญจากพระอาจารย์แดง มีพระอาจารย์มาจากสุพรรณบุรีครับ
ตอนนี้ภาพก็อาจจะสายไปสายมา
ตั้งจิตอธิษฐานสำเร็จบุญสำเร็จผลผลบุญที่ทุกท่านได้ตั้งจิตมาทำให้แก่ท่านสื่อมวลชนพระอาจารย์แดงได้เมตตาพลังของพลายงาทอง
ผมก็เกือบมาไม่ทันนะปุ๊บปั๊บพอสมควร นะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็น น้อง
ช้างพระเอกที่ถ่ายภาพยนตร์พระนเรศวร
นพเก้านะฮะ เต้นเก่งมาก
ท่านใดลอดท้องช้างครบ3 รอบแล้วโดยเฉพาะทีมแอลเฟนสเตย์มาหยิบเค้กไปคนละชิ้นแล้วไปถ่ายรูปกับหัวใจแล้วก็
ด้านนี้ก็จะรอดท้องช้างเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ไปเซลฟี่กับน้องแฝดคุณนายทองเหรียญนั่งก่อนครับเดี๋ยวเขามาหยิบเองลูกหนูวางไว้เฉย อาจารย์แดงท่านจะมีภารกิจนะฮะ Welcome to give cake and take photo นั่นน่ะ
ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ อ่า ว่า ไม่มีติ๊บมาเอาติ๊บไม่มีใครให้ติ๊บพี่เล็กให้คนเดียววันนี้วันดี เจ็บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายติ๊บรวม1 2 3 4 5 6 7โอเคเดี๋ยวคุณยายติ๊บรวมไปเดี๋ยวฝากสุริยาไปขอบใจนะคะคุณควานนะคะ น้องช้างแฝดเป็นขวัญใจของควานช้างและก็เป็นขวัญใจของคนอยุธยาและคนทั้งประเทศ